สวัสดียามเช้าครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆ ท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมทุกท่านทุกท่านครับ ที่เข้ามาให้กำลังใจกันครับ เช้านี้พา มายามหนูเหมือนเคยครับ <laughs> ไม่รู้ว่าจะหมาหรือเปล่านะ ด้วงเหลือเจ็ดหลังครับนี่ลงได้แค่สามเวิร์กนะครับหนึ่งสองสามนะครับ ลงได้แค่นี้จริงๆครับ โอ้ทางมันสวยจัดครับ อดใจไม่ไหว <laughs> เลยเสียบเสียบไว้ก่อน อ่าด้วงเจ็ดหลังครับ แล้วก็บวกเห็นเขียวๆนะครับ ตามปวกนะครับ มีกับเหยียบอีกสิบหลังครับ ตรงนั้นสี่หลัง ตรงนู้นอีก สี่หลัง และตรงทางกลับอีกสองหลังครับ ลงเต็มระบบครับ <laughs> หิ้วมาได้แค่นี้ โอ้โห กว่าจะหาหมายรอยรอยสวยๆครับ ดงหนูใหญ่แน่ครับ แต่ไม่รู้จะได้ตัวหรือเปล่านะ ไปครับ ตามลุ้นตามเชียร์ไปด้วยกัน ฝากกดติดตามช่องคนละ sub คนละไลค์คนละแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจด้วยครับ ไปครับ โอ้ยขอให้มานขอให้มาน ครับอันแรกหมายไว้เด่นๆเลย <laughs> ทางสวยจัดเลยครับ อดใจไม่ไหวจริงๆ หวังว่าจะโดน หวังว่าจะโดน เจ้าของนาบอกดักเลย หมามันมากวนนะครับ เละหมดข้าว เขาให้บอกไล่ไล่หมาให้ด้วย <laughs> โอ้โห ปวดร้าว อันแรกครับ นี่ครับ ดูรอยครับ รอยหนูใหญ่มาครับปื๊ดมาอย่างนี้ ไม่มีอาการเลยครับ อืม อันแรกได้แค่เสียวได้แค่เสียวเนี่ยรอยคุยครับรอยเดินนี่เละเลยครับ มีอาการไหม ไม่มีครับ เอ๊ะมันไม่กินขี้ใต้ดาวนี่มั้งครับสงสัยต้องเปลี่ยน <laughs> โอเคครับ ไปกันต่อเลย หมายสวยครับเนี่ยหมายป่าเอ่อข้าวป่าข้าวใกล้ป่ามันป่าข้าวใกล้อ้อย ป่าข้าวใกล้ป่าข้าวโพดเงี้ย น่าโดนมากครับ มันยังไม่อดหรือยังไงไม่รู้ครับโอ้โหรอยเท้าเยอะมากครับ มีแต่รอยสวยๆทั้งนั้นเลย ไปครับ ตามรุ้นไปด้วยกัน หลังแรกก็แห้วซะแล้ว เนี่ยครับรอยหมา หมามันกวนเยอะครับนี่เจ้าของนาบอกไล่หมาด้วยนี่หมากวนเป็นทางครับ หนูเยอะหมาก็กวนเยอะครับ เสี่ยงอยู่เหมือนกันครับ แต่ <laughs> แม่ รอยเท้ามันใหญ่ๆเงี้ยอดใจไม่ไหวจริงๆครับ นี่ครับรอยหมาเดินเต็มเลย หลังนี้จะเป็นยังไงครับ หลังนี้ก็นิ่งๆนะครับรอยเท้า อือหือเอาอีกแล้วครับ นี่ครับให้ดูรอยเท้าครับ นี่เดินเละเลยครับนู่นเดินข้างด้วงไปนู่นครับ ผ่านไปผ่านมาน่าจะได้กินครับ นี่ครับ เละเลยครับเนี่ยทาง แต่ไม่เอาครับ มันระแวงหมาหรือยังไงไม่แน่ใจนะครับ เฮ้ยมีกัดหลังด้วงด้วย <laughs> นี่ครับ กัดท่อครับ หนูกัดท่อ ไม่เข้าหน้าด้วงครับเข้ากัดท่ออีก <laughs> แน่นอน หนูฉลาดครับแถวนี้ <laughs> โอ้โหได้ตัวยาก มีกัดท่อเลยครับเนี่ยเออ สุดยอด ไปครับ ถือว่ามารับชมบรรยากาศท้องไร่ท้องนายามเช้าไปในตัวครับ นี่อันนี้เล่นมุมนะครับนี่ โอ้โหสงสัยแปลงนี้ไม่เอาจริงๆมั้งครับ อุ้ยนี่ครับรอยเท้าหนูยักษ์ เนี่ยครับ รอยงี้พี่ๆว่าน่าโดนไหม ท่านผู้ชมว่าน่าโดนไหมครับ เนี่ยหลายตัวนะครับนี่ มีแต่มีแต่รอยหนูยักษ์ครับนี่ โอ้โห น่าโดนมากครับ นี่ ทางเละเลยครับนี่ อุ้ย แต่ไม่โดน น่าเสียดายครับ สวยเลย ถ้าจ๊ะนี่ตัวใหญ่แน่ครับเนี่ย โอ้ยดวงไปสามหลังแล้วครับจะครึ่งทางแล้วยังไม่ได้ตัวเลยครับ มาดูด้วงหลังนี้ครับทำไม่ได้ต้องใส่นู่นนะติดบ่วงหมดอะ <laughs> มองในแง่ดีครับ ไม่โดนบ่วงก็โดนด้วงนะสองอย่าง โอ้แต่รอยเท้า นี่ครับให้ดูรอยเท้า เละเลยครับนี่ รอยเท้าใหญ่ๆเลยครับ น่าได้ตัวจัดเลยครับ โอ้โหอันนี้ก็ไม่โดนครับ นี่ ท่านผู้ชมว่าน่าโดนไหมโอ้ยขออภัยครับ นี่ครับ บิ๊กบิ๊กเลย นี่ครับ รอยเท้าใหญ่ๆเป็นทางไปนู่นนะครับ มาสองทางครับ นี่ ผ่านไปผ่านมายังไงก็น่าโดนอะ แต่ไม่เอาครับอ๋อสงสัยต้องเปลี่ยนหัวเชื้อจะมั่ง แต่ผมฉีดดาวนี่บางทุ่งมันก็เอาครับ ทุ่งนี้ไม่เอา น่าโดนจัด ไม่โดนครับ ไปลุ้นบ่วงเหยียบกันดีกว่าครับ ดวงไม่เอาซะแล้วโอ้บ่วงเหยียบก็โดโดเดเดเลยครับ <laughs> เปอร์เซ็นต์ได้น้อยมาก อู่รอยเท้าใหญ่ๆครับ ผมว่าแต่ละตัวนี่ครึ่งโลไม่ต่ำกว่าครึ่งโลแน่ครับ น่าโดนจัดเลยเสียดายครับ แต่ยังมีโอกาสอยู่ นี่ข้าวมันยังติดเขียวนิดหน่อยครับเขา คงยังไม่เกี่ยวผมว่านะ อืมอันนี้ไม่ลั่นครับ วงเหยียบ นี่ครับ รูขนาดแขนอะ เนี่ยหนูแผงแน่ครับไซโลมั้งเนี่ย เอาอันนี้ลั่นอีกแล้ว ลั่นไม่ได้ตัวอีกแล้วครับ โอ้โหผมสาตั้งสูงแล้วนะ ลั่นไม่ได้ตัวมันหลายครั้งแล้วครับเนี่ย ผมตั้งจากสูงแล้วครับถามเจ้าของเขาบอกว่าตั้งสูงกว่าพื้นประมาณหนึ่งนิ้วผมก็ ประมาณนั้นแหละครับ เนี่ยรอยขี้ดินยังอยู่เลยเนี่ยสูงกว่าพื้นประมาณหนึ่งนิ้วครับ ลั่นแต่ไม่ได้ตัวครับ โหเสียดายครับ เนี่ยหนูใหญ่แน่ครับรูเบลเลอร์เลย อันนี้ไม่ลั่นครับ นี่ คุยมาออกนี่ครับ เอ๊ะเมื่อคืนไม่มีนะครับเนี่ยอันนี้ เอ้ยเมื่อวานนะครับ นี่ดักนี่ทางครับ ทางขึ้นทางลมนี่มีรูครับ อันนี้ไม่ลั่นครับ อืมอันนี้ทางผ่านอย่างเละครับ อืม นี่ครับอย่างเละเลย ผมดังผมตั้งตรงนี้ เขาเข้าออกออกนั่งไงก็น่าจะโดนครับ ทางเละมากอ่ะ ไม่โดนครับ อือ คือรู้ดีแท้ โอเคครับไป <laughs> ได้แค่เสียวได้แค่เสียว มาครับหลังต่อไป โหหมายนี้มีแต่หนูใหญ่ๆครับ ข้าวยังติดเขียวหน่อยๆต้องมาซ้ำแน่ครับแต่ว่าต้องเปลี่ยนวิธีครับเปลี่ยนเหยื่อเปลี่ยนหัวเชื้อเปลี่ยนอะไรครับ โหเสียดายครับรอยเท้าใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ได้ตัวสองตัวนี่คุ้มค่าน้ำมันเลยครับ อ้าวโอ้ย จะเอาตัวใหญ่ครับอืแต่ก็เอาครับ แต้มแรกมาแล้วครับโอ้ยลูกมันครับ โอ้ยนี่มุนแหลกเลยครับ นี่ทางขึ้นคะนาครับ แต้มแรกของเราเป็นลูกมันครับ ติดแต่ด้วงไม่ล้มครับ โอ้ยเพิ่งหย่านมเลยครับ พุกเล็กครับ โอเคครับดีกว่าไม่ได้ นี่มีรอยมีตัวมาช่วยเลยครับนี่ แน่นอน รอยเท้าใหญ่ๆไม่เข้าครับรอยตัวใหญ่ต้องใส่ฉลาดจัดครับ นู่นครับ โอ้ย ขออภัยครับนี่ รอยลากหางครับนุ่น ใหญ่ๆทั้งนั้นครับนี่ ตัวใหญ่ไม่เอาครับตัวเล็กเอาเฉย อือหือ ในร่องนะครับลากหาง ไซส์เกือบโลเป็นโลแน่ผมว่า ได้ตัวเล็กก็เอาครับดีกว่าไม่ได้โอ้โหดูรอยครับ นี่ครับ อย่างนี้มีตัวไหม <laughs> อู้ยยังใหญ่ครับนุ่น เดี๋ยวในยี่ครับต้องมีซ้ำแน่เดี๋ยวลองเปลี่ยนหัวเชื้อดูครับ แม่ตัวเล็กเข้าก่อนครับเสียดาย แต่ก็โอเคครับไปผสม มาครับ หนูหมานตัวแรกมาแล้ว โอ้ มาซะเบอร์ห้าเลยครับอีกสองเหลืออีกสองหลังเอง <laughs> แล้วก็ไปลุ้น บ่วงเหยียบกันต่อครับบ่วงเหยียบอีกหกหลังไปครับ นี่ครับ เดินสะดุดตาเลยครับเมื่อกี้ได้หนูตรงเนี้ยครับ ตรงข้ามกันนี่ครับ นี่ท่านผู้ชมได้ดูครับ นี่ อย่างนี้มีตัวไหมครับ <laughs> ดูรอยเท้าครับโอ้โห นี่รอยขาหลังโคตรใหญ่ครับนี่ อย่างนี้มีตัวไหมครับอือดูครับดูรอย นี่ครับ โอ้ยดงหนูยักษ์ครับ ต้องมาแก้มือแน่ครับถ้าเขายังไม่เกี่ยวนะ โอเคครับไป รอยหมามากวนเยอะเลยครับ แม่หนูมันน่าจะตื่นมาได้แหละ นี่ครับ ข้าวเละเป็นทางเลยครับ <laughs> เจ้าของน้ำบอกให้ไล่หมาให้ด้วย โอเคครับมา อันนี้ติดร่องเลยครับ จะได้ตัวไหม อือหือไม่มาครับ มาหรือมาไม่เอาก็ไม่รู้นะ <laughs> นี่ครับ นี่ทางขึ้นร่องครับ นี่ครับว่าพี่ๆว่ามีตัวไหม <laughs> โอ้โหเนี่ยมันโค้งมาผ่านด้วยครับ มืดไปนู่นครับ เป็นทางเลยนี่ แต่มันไม่เอาครับ อ่า น่าเสียดายครับ น่าโดนน้ำหมายน่ารวยครับ <laughs> นี่ครับเมื่อกี้เดินมาคณานู้นวนขึ้นถนนมาแล้วครับ เนี่ยครับมันสะดุดตามากอ่ะ เนี่ยครับ รอยลากหาง เนี่ยลากหางเลยเละเลยครับเดินอ่ะ นู่นครับรอยลากหาง ไซส์ใหญ่ครับเนี่ย หางขนาดนิ้วก้อยนิ้วชี้เลยครับ ยังไม่ได้ตัวครับตัวใหญ่ยังไม่เจอเลย กลับก็จะหมดอยู่แล้วครับ แม่ไม่มันน่าโดน ไปครับ มาครับจะวนกลับแล้ว เหลือดวงตรงนี้หลังสุดท้ายแล้วครับแล้วก็บ่วงเหยียบยังไม่ทำงานเลยครับยังไม่ได้แต้มเลยบ่วงเหยียบ ดวงเก็บแต้มน้อยๆมาหนึ่งแต้มแล้วครับ มาดูหลังนี้จะเป็นยังไงครับ ดวงจะพิฆาตไหมโอ้โห จบเลยครับเห็นแล้ว อือหือ นี่ครับผมให้ดูจุดยุทธศาสตร์ ดูข้างดวงรอยเท้าและข้างดวงครับนี่ เอ้ย นี่ครับเละ มันเดินเละมากครับ โอ้ใหญ่ๆครับนี่ นู่นขาหลังครับรอยขาหลังหนูใหญ่ แต่ไม่เอาครับอืม เอากันเข้าไปครับ <laughs> โอเคครับดวงหลังสุดท้ายละดวงได้แต้มเดียวครับเดี๋ยวไปลุ้น บ่วงเหยียบต่อครับนี่พวกนี้ครับ แล้วก็ทางออกไปวนกลับไปรถนู่นอีกสองหลังครับตรงนี้สามสี่หลังครับ เพิ่งได้แต้มเดียว จะคุ้มค่าน้ำมันไหมครับไปครับฝากติดตามรับชมไปด้วยกัน นี่ครับร่องน้ำ ร่องน้ำ ข้ามนานะครับ ซ้ายขวา นี่ครับ รอยรอย รอยครับมีทั้งหนูมีทั้งอะไรเต็มหมดครับนี่ เดินล่องน้ำครับ น่าโดนมากเลยแต่ไม่โดน ไปแจ่มๆเลยครับ อันนี้จะเป็นยังไงครับ บ่วงเหยียบไม่ทำงานนี่ครับ บ่วงเหยียบไม่ทำงานอีกแล้ว นี่ครับ เดินในร่องเลยครับ ไม่ผ่านมาเลยครับไม่มีอาการเลย เงียบกิ๊บ หลังนี้ผ่านไปมาดูหลังฝั่งนี้มั้งครับ มีอาการไหม อือหือหลังนี้ก็ไม่มีอาการครับ เนี่ยรอยกัดข้าวก็มีครับ เป็นร่องเลย ไม่ผ่านมาเลยครับทางเดินเละเลยนะแต่เวลาเรามาดักมันไม่มีครับ แน่นอนจริง โอเคครับ <laughs> รางไม่ดีอีกแล้วสิ หกหลังแล้วครับเหลือสี่หลัง <laughs> โอ้โหครับตอนแรกนึกว่าไม่มีอะไรผ่านครับหลังนี้ อือหือ มันไม่ลั่นครับมันสุดไม้โอ้ยต้องไปตัดไม้ออกครับ ตอนแรกยาวกว่านี้ครับมันไม่ลั่นผม ได้มามันยาวครับผมเลยมาตัดออกอีกนี่ยังไม่พอครับนี่ เหลืออีกนิดครับมันเทิร์นหลังพอดีนี่ นี่ครับ โอ้โหติดหน่อยเดียวครับ ไม่ลั่น ต้องไปตัดออกอีกครับ ยาวไปหน่อยครับ โอ้โหหลังนี้ก็โดโดเลย <laughs> ปวดร้าว ลั่นไหม หรือลั่นไม่ได้ตัวหรือไม่ลั่น โอ้หลังนี้ไม่ลั่นครับโอ้ลั่นครับไอ้แกะลั่นฟาวไอ้แกะ นี่ครับทางลืมๆเลยรอยเท้าหนูใหญ่ครับ โอ้โหลั่นไม่ได้ตัวแกครับนี่ เห็นรอยเท้าหนูใหญ่ครับเบิ่มเลยเนี่ย อะไรครับเนี่ย โอ้ยสงสัยต้องเล่นบวงบวงเหมือนเดิมนะมั้ง คือลั่นแต่ไม่ได้ตัวอีกแล้วครับ อืม สาตั้งสูงแล้วนะครับ สะสมประสบการณ์ต่อไปครับ มีอาการมีอาการอย่างน้อยก็ได้ลุ้นได้เสียวครับไป จะหมดแล้วจะหมดแล้ว เหลืออีกไม่กี่หลังแล้วครับ โอ้โหหลังนี้ก็เห็นแล้วโด โดที่ดงเลยครับ เอ้ย โอ้หลังนี้ไม่ลั่นเลยครับ ไม่มีอาการเลยครับ ครับ มีทั้งหนูเล็กหนูใหญ่ครับ รอยเละเลย แต่ไม่มาครับ หลังนี้ก็โดดครับ ไม่ล้มสักหลังเลยครับอือ ให้ดูร่องรอยครับมันเป็นรอยหนูใหญ่ แต่ทำไมมันไม่ได้ตัว นี่ครับ รอยหนูใหญ่เต็มเลยอะ หนูเล็กก็มีนะครับหนูใหญ่ก็มี แต่ไม่ผ่านไหมผมสักตัวเลยครับ ไม่ลั่นด้วย ครับหลังสุดท้ายแล้ว โอ้โหโดยครับความหวังความหวังลิบหลี่ <laughs> เฮ้ย หายแท้ ดวงกะเจ็ดหลังได้ตัวเดียวครับตัวน้อยๆบ่วงสิบหลังไม่ได้เลยครับมีแต่ลั่นฟาว อือหือ เนี่ยครับดูทางอะ ทางหน้าโดนไหมครับ นู่นครับ นี่ทางเละเลยครับ ทางหน้าโดนจัดเลยครับหลายตัวเลยหนู จะไม่ลั่นเลยครับ ไม่ได้ตัวเลย คิดแผนใหม่ครับวางแผนใหม่ข้าวยังเขียวอยู่ยังมีโอกาสอยู่ครับ แต่หนูมันฉลาดเกินครับแถวบ้านผมนี่ และอีกอย่างมันก็ยังไม่แรงเท่าไหร่ครับอาหารการกินเยอะ อาจจะออกจากรูแต่ออกมาไม่ไกลอะไรประมาณนี้ครับลองคาดเดาเอา โอเคครับ ดวงเจ็ดหลังได้แต้มหนึ่งน้อยๆครับบ่วงเหยียบสิบหลังไม่ได้ตัวเลยครับ เดี๋ยวต้องไปนั่งเปลี่ยนลวดบ่วงดีดเอาครับ เดี๋ยวลองเอาบ่วงดีดมาลง เผื่อจะได้เผื่อจะโดนครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมให้กำลังใจครับขอบคุณทุกการติดตาม ทุกเม้นทุกซับทุกไลค์ทุกแชร์ครับทุกการติชม ยอมรับเป็นกำลังใจให้กันและกันครับ ขอบคุณมากๆครับ